ตุ้ยเขาแล้วก็ตุ้ยเขาแล้วนี้ครับผม สามสองหนึ่งครับผมจัดไปครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีผู้บ่าวผู้สาวที่น่ารักทุกคนนะครับผม มื้อนี้อยู่กับผม เต้ ดอว์ สั้นกันเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้ครับผมพาพี่พาน้องสุกูสุคนครับผม พาเพื่อนๆพี่น้องๆหนูๆทุกคนนะครับมาหากินอ่าเมนูนะครับตัมบักหุ่งกับบักหอยเชอรี่นะครับผม อืมบักหอยบักหอยเชอรี่นะครับเนี่ย บักหอยเชอรี่แหละครับพี่น้องนี่ครับผมนี่ครับผมนี่ไงนะครับเนี่ยครับนะ นี่โอ้ยนะครับ หอยเชอรี่นะครับเนี่ยเขาก็ได้ไปหาบักหอยเชอรี่ครับเนื่องจากการเมื่อคืนนั้นฝนตกแห้งครับผม เออ ไปหาไต่เขียดไต่ยังได้ไปหาเมนูบักหอยยังครับผม โอเคครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ก็ เมนูอันตัมบักหุ่งนะครับหอยเชอรี่นะครับเนาะอืม โอ้ไม่อยากบอกหลายนะครับผมไปจวดจัดกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนนะครับเนาะ อืม อืมนี่ครับพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนนะครับผมอันนี้บักหอยเนี่ยเพิ่งต้มมานะครับนะเนี่ยมันฮ้อนนะครับเนาะเออ เอาไปวางนี่ไปก่อนนะครับเนาะอืม มามาครับพี่น้องครับผม มาจวดจานนั่นกันครับผม นี่ นี่ครับผมลองตัมบักหุ่งกันครับผม อืม อืม นี่นะพี่น้องนะบอกไง เขาก็เดี๋ยวน้ำจิ้มผมมา ตันซะพี่น้องอู้ อร่อยแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง เขาก็เขาอันนี้เขาไปกินนะครับนะ เขาสิหาน้ำมาใส่กันนะ ก่อนเขาจะกินเขาต้องเอาตาออกนะครับนะพี่น้องนี่ครับผมตามันครับ คุยใส่พี่น้อง แมงวันกระไร พี่น้องนี่ครับ อืม จำหน้าไว้ครับผม อืม อืม อืมจังไก่มา ขอไก่ขึ้นก่อนแล้วครับพี่น้องอยู่ข้างหลังเขาเนี่ยอืม อืม นี่ครับผม อืม บับออกมานะครับพี่น้องนะ อืม คำโอครับผมทำยังไง ตุ้ยเขาครับผม อืม อืม เฮ้ย ไก่ อืม เนี่ยผม ไม่น่าก็ออกนะครับตาครับผมจวดรถ อืม ที่สำคัญนะครับข้าวเหนียวนะพี่น้องนะนี่นะ อืม อืมแซ่บ ตามครับพี่น้อง อืม อันนี้ครับผมไปยังไงครับผม โอ้ หอยเชอรี่ปลานะครับนะ อยู่ตามคลองนะครับนะ นี่ เอากัน มากมายเลยครับผม นี่ครับผมพี่น้อง อืม กินอยู่นะครับผม คนเดียว อืม นิดหน่อยครับผม ผมมีหัว อืม จะโอ้ เนี่ยครับผม เอาตาออกกันนะครับนะ มาสั่นมันเมา มันสิมึนหัวนะครับนะ เนี่ยผมทุกคน คุยเขาคุยกันสิเลยครับผม อืม อืม เนี่ยทุกครับผม ช่วงของเสียผมเนี่ย อืม ตุยเขาตุยเขาเลย แสบหลาย อืมเดี๋ยว อืม แมลงวันก็หลาย นี่ครับทุกคนครับ อืม ทีเด็ดเลยครับผมมาบอกให้ ที่แอบแรงมันนะครับ อืม บรรยากาศกินอยู่นะ อืม แกะบ่ได้พี่น้อง อืม นี่ครับผม ตีกับน้ำเต้าหู้เนี่ยโอ้ เข้ากันตัวล่ะ นี่ครับผมพี่น้อง อืม เนี่ย อืม เนี่ยพี่น้องใหญ่ๆครับผม อืม หน่วยไฮไลท์ของงานเลย อืมเบิ่งครับผม เออ สุดยอดครับผม ไม่บอกง่ายครับผม เนี่ยพี่น้องไข่มันเนี่ย อืมเขาบ่กินได้ไข่มันน่ะ อืม นี่ครับผม เขาต้องเอาตาออกก่อนนะ นี่ ลักษณะตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ อืม ตุ้ยเขาครับ ตุ้ยเขากับน้ำตำหุ่งเนี่ย ตุ้ยเขาแล้วก็ตุ้ยเขาแล้วนี้ครับผม สามสองหนึ่งครับผมจัดไปครับพี่น้อง อืม อืม โอ้ มันไงกินยากอยู่ด้วย นี่พี่น้อง ตุ้ยกับตำหุ่งนี่สิล่ะ อืม อืม เนี่ย อืม สั้นออกบ่บ่บ่หลุดนะ อืม อืม อืมอืมอืม ยากบ่ อืม ทำเขาก่อนพี่น้อง อืมคุยครับ แต่ผมเขามีไงเนี่ย คำโอ อืม เนี่ยผมตัวสุดท้ายครับคำบอกหอย เอาพี่น้องคำสุดท้ายแล้วผม อืม คุยกับน้ำตับหุ่งเนี่ยโอ้ ขอบคุณครับ อืม แซ่บแบบนี้น้อง เนี่ยผม โอ้ ขอท้าครับผม เดี๋ยวปิดกล้องเขากัน อืม เผ็ดพี่น้อง อืม สุดยอดครับผม โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้กะ เสนอเมนูอ่าตัมบักหุ่งหอยเชอรี่นะครับเนาะ ตัมบักหุ่ง แกงกับหอยเชอรี่แซ่บๆนะครับ อืมสุดยอดครับพี่น้องครับผม ไปลืมไปหามากินกันนะครับพี่น้องครับผม อืมแซ่บมื้อเนี่ย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอ ลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ เออ ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับนะ อ่าสำหรับ มื้อนี้ก็สิขอฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ละ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ